อันนี้คือว่าน้ำมันก็มาซ่านำดิฉันว่าลงวันที่หกกุมภาวันที่สิบสามมีนาจังได้น้ำนี่ นี่ได้น้ำเที่ยเดียวนี่ <laughs> ฮะ คิดว่าคิดว่าสิบ่คือคันเป็นลักษณะนี่ อย่าง คำว่าสู่นี่ก็คือเดี๋ยวว่าลงแล้วก็อยากอนุรักษ์มันไว้อยู่ในต้นศาสตร์ ก็ขออยากให้ชลประทานนี่ล่ะเป็นหลักอย่างอื่นบ่ต้องไปเว้าถึงบ้านนั่นบ้านนี่ก็บ่ต้องว่า คลองหนึ่งอานี่คันปล่อยน้ำเต็มเบิ่มมาตลอดนี่เดือนมีนาเมษานี่คนสิได้เกี่ยวข้าวอยู่ขนาดแล้งก็สิได้เกี่ยว เออ มันเกี่ยวกับน้ำชลประทานอย่างเดียวอย่างอื่นบ่เกี่ยว
แต่ถ้าไม่ปล่อย
ถ้าไม่ปล่อยก็หมดหวังถ้าปล่อยระยะนี่ก็หมดหวังคือกัน
กี่ไร่ประมาณกี่ไร่ที่จะเสียหาย
ฮะ ที่จะเสียหายตี ร่อง
เยอะ
สามพันได้บ่ที่สิเสียหายสี่พันได้บ่ เยอะกว่านั้น
ของเฮา ลงทุนเท่าใดนี่หาไร่นี่
ลงทุนไปแล้วหมื่นกว่าบาททั้งรถปั่นรถไถรถลูบค่าบ้านเขาพันเขาปลูกอีก เนี่ยหมื่นกว่าบาทนี่จำนี่ อันนี้หลักฐานก็มี
ก็สิสู้ไปจนกว่ามันสิหาน้ำบ่ได้
ก็สิสู้จนกว่าหาน้ำบ่ได้ แต่ว่า คำร้องเรียนอยู่เดี๋ยวนี้คือว่าเกี่ยวกับชลประทานอย่างเดียวอย่างอื่นบ่เกี่ยวบ้านตะโพดน้องแสงก็บ่ต้องไปว่าเขาคันเขาปล่อยมาเต็มโบมนี่มันมีสิทธิ์สิได้ไปหมด นี่บ่เคยปล่อยมาจักเที่ย
เพราะว่าคลองเฮาก็มีแม่นบ่
แม่น
จังของเฮานี่ก็ถือว่าอยู่ในเขตคลองชลประทานแม่นบ่
แม่นเขตชลประทานนะเนี่ยนี่ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย
บ่แม่น
น้ำคลองฮะ
ไม่ใช่นอกเขต
ไม่ใช่เนี่ยคลองน้ำหลวงเฮ็ดมาโดยตรงเลย คันมันมาหน่อยจังซี่มันก็บ่ฮอดคันมาหลายอาจจะคันมาหน่อยเขาเจ้าก็ลัดเอาต้นทางก็บ่ว่ากันแม่นบ่เขาเจ้าก็เดือดร้อน ไอ้พวกเฮาอยู่ปลายเฮาก็ต้องทำใจละแบบนี้แม่นบ่นี่ไปทายเอาชลประทานให้น้ำแน่นี่
ตอบเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับโอเคครับวันนี้นะครับผมก็ได้ร่วมกับทางอำเภอและก็ทาง ทางท่ากระเสริมนะครับในการ ตรวจสอบเรื่องของปัญหาเรื่องชาวบ้านนะครับในเขต ชลประทานปลายคลอง หนึ่ง อาร์ เอ็ม ซี ของชลประทานหนองหวายนะครับไม่ได้ไม่ได้รับน้ำทั่วถึงอันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุ เกิดจากสองประการหลักๆนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของกายภาพเรื่องของน้ำนะครับซึ่งซึ่งส่งมาถึงปลายคลองเนื่องจาก สภาพของคลองปัจจุบันเนี่ยชำรุดทรุดโทรม เนื่องจากใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ส่วนของวัชพืชแล้วก็ตะกอนดินในคลองอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขร่วมกันกับทางท้องถิ่นและก็ราษฎรนะครับส่วนที่สองคือเรื่องการแบ่งปันน้ำและการจัดสรรน้ำซึ่งกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยมีการแย่งน้ำกันมีการขโมยน้ำซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่เราจะต้องแก้ไขโดยเร่งด่วนเพราะว่าด้านด้านเหนือน้ำเนี่ยยังไม่รักษากฎกติกากลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับมีการใช้น้ำไปหมดนะครับโดยที่ไม่คำนึงถึงด้านท้ายน้ำอันนี้เราก็ต้อง เห็นใจซึ่งกันและกันนะครับซึ่งกลุ่มผู้ใช้น้ำในคลองเส้นนี้มีสามกลุ่มเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกันแล้วก็ ประชุมเพื่อแก้ปัญหาปัญหาโดยเร่งด่วนครับ
ค่ะ
ส่วน
ทีนี้เห็นตัวคลองหลักเองเนี่ยก็มีน้ำค่อนข้างเยอะที่ที่จะไหลลงน้ำพองลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือทีเนี้ยมันจะมี อ่าแนวทางในการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนที่ชาวบ้านต้องการเนี่ยเรียกร้องคืออยากจะให้เพิ่มปริมาณน้ำเข้ามาในคลองซอยเส้นนี้ ซึ่งเราก็จะ พยายามทำเต็มที่แล้วก็เพียงแต่ว่าอุปสรรคก็คือเรื่องของการที่จะต้องแบ่งปันน้ำในคลองสายหลักเนี่ย คือความยาวประมาณ แปดสิบแปด กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเราเราต้องมีการแบ่งปันจัดสรรให้เหมาะสมนะครับซึ่ง ศักยภาพของคลองของเราเนี่ย ได้เต็มที่แค่นี้ถึงแม้ว่าน้ำในเขื่อนจะมีปริมาณมากนะครับแต่ว่าเราก็สามารถที่จะส่งน้ำเข้ามาเต็มที่แล้วเพียงแต่ว่าการจัดสรรน้ำการการจัดรอบเวรแบ่งปันน้ำเนี่ยก็จะทำให้เหมาะสมเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ครับ
รบกวนท่านผอช่วยขยายความที่บอกว่ามันมีการแย่งน้ำกัน เพราะว่าคืออย่างตลอดเส้นทางที่ไปตรงท่ากระเสิบตรงจุดที่น้ำไม่ถึงเนี่ยค่ะ มันก็ยังไม่ได้มีการสูบหรืออะไรเงี้ยค่ะ ส่วนที่สูบเยอะนี่คืออยู่จุดไหนยังไงอะคะ
ช่วงต้นคลองครับต้นคลองส่งน้ำ เป็นปัญหาทุกที่นะครับทุกทุกสาย ถ้าต้นคลองเนี่ยซึ่งรับรับน้ำสะดวกเนี่ย ไม่รักษากฎกฎกติกานะครับทำทำให้ ปลายคลองเนี่ยจะไม่ได้รับน้ำเพราะว่าต้นคลองเนี่ยจะมีการ เอ่อเอาน้ำตลอดนะครับตรงนี้ทำให้ น้ำไม่ถึงปลายคลองครับซึ่งเราจะแบ่งปันกัน รอบเช้า แล้วกลางวันต้นคลองปลายคลองเนี่ยเป็นรอบกลางคืนแต่ถ้าต้นคลองเนี่ยยังไม่ไม่ไม่ช่วยกันในการที่จะรักษากติกาตรงนี้นะครับเปิดตลอดเวลาเนี่ยด้านปลายคลองก็ไม่สามารถที่จะส่งน้ำได้ทั่วถึงนะฮะ
ก็คือตอนนี้คือเหมือนว่าเราลงพื้นที่สำรวจแล้วพบว่าทางต้นคลองก็คือมีการสูบน้ำทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่าหมายหมายถึงเปิดประตูระบายน้ำท่อรับน้ำเข้านาฮะ
ซึ่งตามข้อตกลงเป็นแบบไหนคะ
ก็แบ่งปันกันกลางวันต้นคลองกลางคืน ปลายคลองจะรับน้ำแต่ว่าต้นคลองก็เปิด ตลอดเวลาไม่มีการที่จะควบคุมช่วยเหลือด้านท้ายท้ายน้ำก็เลยมีปัญหา
มีมีความเป็นไปได้ไหมคะที่ตรงประตูคูคตเนี่ยอาจจะต้องมีการปิด แล้วก็เหมือนว่าเป็นการผลักดันเพราะพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะสูงกว่า มันต้องมันน่าจะต้องได้ใช้การผลักดันน้ำอะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับจะต้องมีการทดน้ำนะครับปิดเพื่อที่จะทดน้ำให้เข้าคลองมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางแต่ว่าก็ก็อย่างว่าก็ต้องมีการ บริหาร ให้ดีนะครับบริหารให้ดีเพื่อที่จะไม่กระทบด้านท้ายน้ำก็
งั้นหลังจากนี้
ก็จะต้องวางแผนกันให้ให้ละเอียดนะครับในการที่จะจัดรอบเวรการส่งน้ำทั้งคลองสายหลักแล้วก็คลองสายซอยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะจุดที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับในคลอง
ยังไงต่อ
ซอยสายยาวๆเนี่ยจะเกิดปัญหาเกือบทุกสายนะครับ
งั้นงั้นแปลว่าคือจะต้องมีการเรียกประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำใช่ไหมคะ
ครับครับในทั้งสองส่วนครับในส่วนของ ชลประทานและก็ผู้เกี่ยวข้องผู้นำต่างๆก็ต้องมีการเรียกประชุมแล้วก็กลุ่มผู้ใช้น้ำเองก็ต้องทั้งสามกลุ่มก็ต้องมาประชุมกันเพื่อจะรักษากฎกติกาและก็ ให้เข้มงวดขึ้นครับในการรับน้ำ
ไม่ทราบว่าจะเรียกประชุมในช่วงไหนยังไงบ้างคะเพราะตอนนี้ข้าวนาข้าวชาวบ้านท้ายคลองนี้ก็ถ้าไม่ได้ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์น่าจะไม่ไหวแล้ว
ครับ ก็ภายในวันสองวันนี้ก็ต้องเรียกประชุมนะครับก็ โดยเร็วครับโดยเร็วนะ
ค่ะพี่โก้มีอะไรไหมคะ
ครับแล้ววิธีการเอ่อเพิ่มน้ำในระบบทำยังไงบ้างครับ
เพิ่มน้ำในระบบก็อย่างที่ทราบก็คือเรื่องของการทดน้ำใน จุดที่เหมาะสมนะครับทดน้ำให้เข้าคลองซอยเนี่ยมากขึ้นและอีกส่วนหนึ่งคือการ กำจัดวัชพืชสิ่งกีดขวางทางน้ำต่างๆอันนี้ที่ที่ที่ประชุมกันวันนี้ที่จะต้องทำโดยเร่งด่วนนะครับสองสองเรื่องครับ